มาครับนี่คือช่วงสุดท้ายนะฮะของโปรคอลลาเจนกระป๋องสีทองกระป๋องใหญ่ซื้อสองกระป๋องแถมสองกระป๋องใหญ่นะครับทานได้แปดเดือนหรือทานได้ทั้งบ้านนะฮะเรียกว่าหารออกมาเฉลี่ยเนี่ยเหลือเพียงเดือนละสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยเก็บเงินปลายทางก็ฟรีพร้อมกับของแถมพรีเมียมนะครับซึ่งวันนี้นะฮะมีพี่สาวสาวสวยนะครับจะมาโชว์ให้ดูนะฮะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าพอเราได้อยู่บ้านนานๆนะหลายคนก็เริ่มไปเที่ยวนะครับตอนนี้นวัตกรรมการถ่ายรูปเนี่ยก็มีทั้งดิจิตอลมีทั้งโอ้ perfect อะไรเยอะแยะมากมายนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยคลาสสิกสุดๆก็คือกล้องฟิล์มนะครับแต่เราไม่ได้แถมม้วนฟิล์มนะครับเพราะว่าจริงๆม้วนฟิล์มเนี่ยก็เป็นเรื่องของความสนุกในการเลือกนะฮะบางฟิล์มนะครับยิ่งเก่าฟิล์มยิ่งสวยบางฟิล์มฟิล์มใหม่ภาพปกตินะฮะหรือฟิล์มยิ่งชัดยิ่งเป็นฟิล์มดิจิตอลแล้วแต่นะครับอันนี้ไปซื้อกันเองนะฮะแต่กล้องตัวนี้ก็ห้าร้อยกว่าบาทนะครับเพราะว่าเป็นกล้องฟิล์มพลาสติกสามารถดำน้ำถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ผมเองก็เล่นกล้องฟิล์มอยู่นะฮะผมจะเสียสละฟิล์มทั่วไปนะครับเพราะว่าก็มันก็จะต้องอันนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าฟิล์มที่แพงมากๆเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องใช้กล้องที่ มีอะไรรองรับนิดนึงแต่ว่าตัวนี้เป็นกล้องพลาสติกดำน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำเป็นฟิล์ม ไอ เอส โอ สี่ร้อย ปกติทั่วไปนะครับที่โดนแดดได้บ้างนะฮะก็เดินไปที่ร้านฟิล์มนะบอกว่าเอ้ยขอฟิล์มสี่ร้อยม้วนหนึ่งนะครับบอกแค่นี้เลยนะฮะขาวดำก็ได้นะถ้ามั่นใจนะฮะประมาณสี่ร้อยนะครับนี่เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อย
ทำไมมันง่ายอย่างนี้ <laughs> อ่าอ่าไหนลองถ่ายผมหน่อยผมเปิดเปิด
เอาก็ฟิล์มเนาะ ใช่โอเคอ่ะอันนี้หมุนให้เรียบร้อยนะคะอันนี้สุดแล้วเรียบร้อยนะคะ
อ่าหมุนเลยครับ รูปแรกนะอ่าขายขายคอลลาเจนด้วย
เราก็เราก็เล็ง เล็งด้วยความคิดว่า
เดี๋ยว อ่าเก็บไว้เอาไว้ให้ลูกดูตอนลูกโตนะฮะ
นี่ หนึ่งสองสาม นี่
นี่ไหนผมไม่เคยถ่ายกล้องอย่างนี้เลย
แล้วก็ต้องหมุนหมุนหมุน
หมุนก่อน
อ่ะหมุนฟิล์ม
โอ้
จนสุด
โอ้เออมันมันคลาสสิกดีนะนี่สุดอย่างสุดแล้ว
สุดปุ๊บ ถ้าหมุนไปไม่ได้แล้วแสดงว่าได้แล้ว
เอามาครับใบที่สองครับนี่ฮะหนึ่ง
โป๊ะมือนิ่งๆนะ
หนึ่งสอง โอเค
นี
นี่นะฮะแถมก่ล้องน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะ
เย้
เห็นพี่บีนี่ก็อะไรขายชุดว่ายน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วฝั่งนี้
นะฮะเออถ้าอยากจะใส่ชุดว่ายน้ำดำน้ำแล้วก็ถ่ายรูปกันในน้ำนะฮะไม่ต้องไปซื้อซัมซุงรุ่นดำน้ำนะครับเอาอันนี้แหละแถมฟรีไปเลยนะฮะจริงๆห้าร้อยกว่าบาทบางที่ก็ขายเจ็ดร้อยกว่าบาทนะฮะแล้วก็ไปซื้อฟิล์มใส่เองนะครับแถมฟรีไปเลยสำหรับคนที่ซื้อ Colligi collagen เซ็ตกระป๋องใหญ่นะฮะไปหารกับเพื่อนก็ได้นะครับซื้อสองแถมสองนะฮะจาก หกพันสามร้อยหกสิบ บาทวันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาทาง inbox นะครับของไปถึงหน้าบ้านพร้อมกล้องถ่ายรูปค่อยจ่ายเงินสดก็ได้นะฮะอย่าลืมนะครับฟิล์มนี่ของผมนะฮะไม่ได้แถมเพราะว่าฟิล์มก็ม้วนละ สามสี่ร้อย แล้วเดี๋ยวของแถมจะแพงเกินนะฮะมันอันนี้ก็สุดแล้วอันนี้คือสุดหน้าตักแล้วนะฮะห้าร้อยกว่าบาทแถมฟรีทันทีนะครับหมดเขตสามสิบมิถุนายนนี้หรือกล้องพลาสติกอันนี้เนี่ยนะฮะที่ดำน้ำได้หมดลบคลิปทันทีนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ